ครับสวัสดีแฟนคลับแฟนช่องครับพี่น้อง
สวัสดีค่ะ
FC ทุกท่าน โอ้มาแล้วครับมาแล้วมาแล้ว ไม่ต้องให้รอนาน
ค่ะ
สายวิ่งเตรียมเฮ่ได้เลยครับพี่น้อง FC ทุกท่าน
สายวิ่งเนาะค่ะเนาะ
แม่น
งวดก่อนแอดกะ ปล่อยบนไปก่อนเหมือนงวดนี้แหละค่ะงวดนี้ก็จะยาวนานเลยนะคะเพราะว่าวันที่2ค่ะท่านผู้ชม ไปวันที่2หมดเลย
2 พฤษภา
แล้วก็จะไปแมน มันเป็นระยะยาวอยู่ค่ะแต่ว่าเขาก็จะปล่อยไปเรื่อยๆค่ะเขาปล่อยไปเรื่อยๆ ทุกแนวทางนี่ก็แอดก็เป็นแค่แนวทางเท่านั้นค่ะแอดบ่ได้ฟัน 100% 1000% ล้านเปอร์เซ็นต์ค่ะท่านผู้ชมเพราะว่าหวยสูตรมีเข้ามีหลุดค่ะ ถ้าสูตรได้หลุดเขากระทิมเขาก็เอาขึ้นมาใหม่ค่ะ
เบื้องหัวข้อเบื้องหัวข้อนำได้พี่น้องเด้อโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
แมน ค่ะ แมนค่ะ
อ่านหัวข้อนำพี่น้อง FC
เพราะว่าสูตรได้หลุดแอดก็เอาสูตรใหม่ขึ้นมา
ก่อนจะชมคลิปนี้พี่น้องอย่าลืมฝากกดติดตามฝากกดไลค์ฝากกดแชร์เป็นกำลังใจทั้งช่องเจ๊เอี้ยงชาแนลแล้วก็แหล่พารวย15นำด้วยพี่น้องเด้อ
ค่ะ
วันนี้ สายวิ่ง <coughs> หากันหลายครับกดติดตามเราไว้เยอะแยะครับพี่น้อง FC ทุกท่านเนาะงวดที่ผ่านมา5บนกับมาอีหลีครับพี่น้อง FC มื้อนี้มาลุ้นกัน
ห้าบนค่ะ
นี่มาลุ้นกันครับพี่น้อง FC ทุกท่านว่ารูปแบบแนวทาง
งวดก่อนเขาวิ่งไปที่5ตัวเดียวค่ะ คือมันชนกันค่ะท่านผู้ชม งวดนี้ก็ขอโทษขออภัยนะคะเด้อเพราะว่างวดนี้บ่ต้องงง เพราะว่ามันออกผิดเมื่อ ท่านผู้ชมที่เข้าใจเนาะ ธรรมดาจะเป็นวันที่1วันนี้มันเลื่อนไปเป็นวันที่2เราก็เลยต้องเอา2สูตร
มาประกบกัน
2 วัน จับตัวเด่นขึ้นมาค่ะท่านผู้ชมจับตัวเด่นขึ้นมาแล้วเขาบอกเราค้นหาแล้วมันก็ตรงกันเหมือนงวดที่แอดได้4กับ2แล้วกลับมาที่4ค่ะ มาที่2นะ งวดนั้นงวดก่อนคนอีกเนาะ งวดนี้มันก็จะเป็น2ตัวค่ะเพราะว่ามันจะเป็น2สูตร
สองสูตร
แม่นเพราะว่ามันเป็น ออกไม่ตรงวันค่ะท่านผู้ชม
ออกไม่ตรงวัน
ออกไม่ตรงวัน
มันเลื่อนวันเนาะ
มันเลื่อนวัน แต่ว่าสูตรนี้เขาก็ย้อนขึ้นไปเบิ่งดู ปีไก่นี่มันออกของวันนี้เขาก็เฮ็ดสูตรนี้ลองเบิ่งมันก็มาได้ค่ะ
เขาก็ไปตามสูตรเท่านั้นเนาะ
ไปตามสูตรค่ะ วันนี้จะเป็นวันที่2นะคะ วันที่2เดือน5 67ค่ะ
ก็กด ล่อหลายเลยพี่น้อง FC ทุกท่านคนถ่าหลาย
แอดกับอาศัยวิ่งนี่แหละค่ะท่านผู้ชม
เลข เอาง่ายๆว่า ท่านสิจับคู่กันโอ้ยอันบ่ทุกตัวที่เนาะ
อาศัยนี่แหละค่ะท่านผู้ชมอาศัยวิ่งนี่แหละค่ะ
อาศัยเลขวิ่งวิ่งเขาก็บ่หลุด
ค่ะ
ไม่ค่อยหลุดครับพี่น้อง FC ทุกท่าน ก็จะจับคู่แล้วโทษโทษโทษ <laughs> สุดจะได้ไปกับอันเบิร์ดพี่น้อง FC ทุกท่านเขากับบ่ลุ้นกันมื้อนี้ สองตัว จะมีตัวไหนบ้าง
แอดก็ปล่อยไปก่อนไว้ก่อนแล้วก็อีก 2-3 วันหวยออกแอดก็จะมาเน้นในที่ต่อค่ะท่านผู้ชมแต่ว่าหวยของแอดแอดก็ย้ำเสมอแล้วค่ะเด้อว่า
อ่า
เขาปล่อยไปแล้วมันเป็นคู่หนึ่ง
อ่า
ก็หาตัวที่ชอบมาใส่ค่ะท่านผู้ชม
อ่า
เพราะว่าสูตรที่แอดเซตสูตรนี้เนี่ยขึ้นมาเนี่ยส่วนมากแล้วล่ะ เป็นคู่โต๊ดค่ะท่านผู้ชม
อ่า
เป็นคู่โต๊ด
คุณโต๊ด
เขาเปลี่ยนสูตรมาหนึ่งสูตรตั้งแต่วันที่งวดออกเขาปล่อย48 มันออก481เนาะ
อ่า อ่า
นั่นแหละค่ะ วันที่สองที่ผ่านมาคือ9565ค่ะ
อ่า
ก็ออกที่598ค่ะ ของเขาก็อยู่ที่คู่โต๊ดเหมือนเดิม
เอาไงครับ
มีสองตัวคือเดียวค่ะ
หาตัวเดียวเลข
หาแค่ตัวเดียวค่ะมาใส่
ที่ FC ชอบมาใส่พี่น้อง
จากสามตัวสี่ตัวมาเสียบค่ะ ตัวใดที่ท่านชอบค่ะท่านผู้ชม
เออมันจะเป็น
แอดก็ไม่อยาก
เต็งโต๊ดนะสินะพี่น้อง FC เนาะ
แมนแมนแอดก็ไม่อยากอธิบายเกินไปเนาะ
เดี๋ยวมันจะเป็นเต็งโจทย์นะสินะพี่น้อง FC เพราะว่าเอาไงว่าที่ผ่านมาเพิ่นก็ได้ย้ำอยู่ว่า
แมนค่ะ
หาตัวหนึ่งมาใส่หรือว่าสองสามตัวมาใส่
แมนแอดก็บอกเสมอค่ะ
มันก็จะเข้าคู่โต๊ด
สูตรนี้ค่ะ
หาคู่โต๊ดมาใส่พี่น้องจักสองสามตัวจังซี่นะ สองสามตัว ซื้อสามตัวเลยอย่างสิแล้วแต่พี่น้อง FC ไปพิจารณาเอาสินะ
ค่ะ เดี๋ยวฮอดใกล้มือแล้วแอดก็จะมา ย้ำให้อีกค่ะว่ามีตัวใดเพิ่ม มีตัวใดบ่เพิ่มเนาะค่ะเนาะ แอดก็ปล่อยไปก่อนค่ะ
อืม
การแต่กระเบิดเมื่อกี้เป็นยังไงกระเบิด
ขีดเป็นข้างในกระเบิดเลยนะพี่น้อง มันมี บ่ได้ซื้อปากกามาไว้เพิ่มมาเผื่อไว้พี่น้อง FC เอาแต่ว่าเห็นอยู่แล้วครับ
อ่ะเอาไม้
เห็นอยู่
อ่ะเห็น แต่ที่ว่าโง่หาแต่ประกาศเนาะค่ะเนาะ
เห็นอยู่ดอกพี่น้องเอา นี่ชัดเจนอยู่แล้วครับ
ค่ะ อ่ะ
ที่อยากอธิบายให้ฟังครับชัด
ชัดไหม งวดวันที่2 พฤษภา2567ค่ะท่านผู้ชม 67วิ่งบน
อ่า
ไปที่7กับ1ค่ะ
อืม
7กับ1ขึ้นเป็นสองสูตรค่ะ มันบ่ตรงกัน
อืม
เลขบ่ตรงวันค่ะ
อืม
เป็น7กับ1ค่ะ แอดกระจัดไปที่74แล้วก็71
อืม
ส่วนสามตัว เอาไว้ก่อนคือ471ค่ะ
อืม
อีก3 วันนะคะ อีก3 วันก่อนหวยออก แอดจะมาอีกครั้งหนึ่งค่ะท่านผู้ชมสำหรับสูตรบนค่ะ
พี่น้องแคปหน้าจอรอไว้
เพราะว่าแม่น ค่ะ อันนี้มองเป็นแนวทางก่อนค่ะเพราะแมนว่าจะให้หยิบจับมองเป็นแค่แนวทาง ให้หาตัวที่ชอบไว้ค่ะ
อืม
หาตัวที่ชอบไว้ อาจารย์นั่นเด่นมาตัวนั่นอาจารย์ตัวนี้เด่นมาตัวนี้ค่ะ เอามาเขียนไว้ค่ะท่านผู้ชม
อืม
มาเขียนไว้ รอเอามาใส่สองตัวนี้ค่ะ
อืม
รอมาใส่ตัวเนี้ยสองตัวเนี้ย เอาตัวอย่างใส่ อาจจะเป็น74หรืออาจจะเป็น47เอามาใส่ท้ายอาจจะเป็น71อย่างหรือว่า17อย่างค่ะ
อืม
ท่านผู้ชม
หาตัวเดียวเท่านั้นพี่น้องหรือว่าพี่น้องสิหาเพื่อจัก3-4ตัวก็มาใส่ก็บ่เป็นหยัง
ค่ะ แมน แอดก็หาแบบนั้นแหละค่ะท่านผู้ชม แต่ว่าก็จะว่าอธิบายเกินไปมันก็จะ ผิดกฎของเนาะ
แม่น ก็ใส่วิจารณญาณเอาพี่น้อง FC ทุกท่าน
แต่ว่าท่านใด ที่เป็นเซียนหวยเป็นนั่นหวยก็จะเข้าใจทันทีเลยค่ะว่า คือเขาเป็นโต๊ดมาแล้วสองตัวแล้วค่ะท่านผู้ชม
อืมแม่น
จะโต๊ดหน้าหรือโต๊ดท้ายเท่านั้นแค่นั้นค่ะท่านผู้ชม
อืม
จะโต๊ดหน้าหรือโต๊ดท้ายแค่นั้น
อืม
แต่ท่านใดที่เพิ่น มีโต๊ด ขายก็หาเอาค่ะท่านผู้ชม
อืม ใส่วิจารณญาณ
แม่นค่ะแม่น
เอา เพราะว่า
คนที่ชอบหวยแบบแอนเนี่ยจะเข้าใจทันทีเลยค่ะว่า
สิให้บอกทุกอย่างก็เป็นไปบ่ได้เนาะพี่น้องเนาะ
<laughs> แม่น ถ้าชอบหวยคือแอดหรือปล่อยหวยมิสุคือแอดเนี่ยจะเข้าใจทันทีคือว่า เรามีสองตัวมาแล้ว
อ่า
เขาไม่รู้ว่าของเขาจะอยู่คู่หน้าหรือจะคู่อยู่คู่ท้ายค่ะท่านผู้ชม
เพื่อนจะมาหามาใส่เอาเท่านั้นพี่น้องที่ 2ตัว 3ตัวกันเลยจ้ะพี่น้องเนาะ
เพราะว่างวดนี้เป็นงวดที่สาม งวดนี้งวดที่สามของสูตรนี้ค่ะท่านผู้ชม
อ่า
งวดแรกก็คือ448ก็ออกที่481ค่ะ
อ่า
งวดที่สองคือผ่านมาคือ95มันออก598ค่ะเขาก็มีสองตัวค่ะ
อ่า มีหากับเก่า
งวดนี้มี74กับ71ค่ะท่านผู้ชม
ผู้ใดครับ ก็จังยกตัวอย่างสมมุติว่า8ใส่ก็ถือ3ตัวมันสินะพี่น้อง FC ทุกท่าน
แม่นค่ะ เข้าใจค่ะเข้าใจรู้เรื่องกันเลยค่ะท่านผู้ชม
เขาสิบอกเบิดทุกอย่างเขาแม่นเนาะพี่น้อง FC ก็ใส่วิจารณญาณเอาแหน่จักหน่อย
แม่นมองจากก่อนค่ะมองแล้วแคปหน้าจอไปแล้ว ไปหาตัวเด็ดๆมาใส่ค่ะท่านผู้ชม
อ๋อ
เขาไม่รู้ว่าของเขาจะไปดูคู่ท้ายหรือจะว่าคู่หน้าแค่นี้ค่ะ
อ่า เพราะว่ามันเดินมา2วันแล้ว
มาสองงวดแล้วค่ะ
แล้วคนเขาเจ้าบ่เข้าใจ บ่เข้าใจเขาจะว่ามันเข้ามาได้จังไดแต่ในเมื่อเพิ่นอธิบายทุกงวดครับว่า
ค่ะแล้ว
มันเป็นคู่โต๊ดนะพี่น้อง
ก็อยากย้อนให้เบิ่งค่ะอยากให้เบิ่งเข้าใจ เพราะว่าเขาก็มีย้อนให้เบิ่งอยู่เนาะ เขาปล่อยตะตองงวด ที่1วันที่16 เมษาได้เนาะว่าหันเนาะ
แม่น
16 เมษานี่ไง นี่
นี่งวดที่ผ่านมาพี่น้อง
เห็นไหมคะ
FC นี่
งวดที่ผ่านมา นี่ค่ะงวดที่ผ่านมา 16 เมษานี่แอดปล่อยไปที่5นะคะ
มันจะเป็นลักษณะแนวนี้
แอดแต่ไปที่95แล้วก็ 56หาตัวที่ชอบมาใส่
อืม
ดันมันไปอยู่ที่8ค่ะนี่
อืม
8ใช้ตัวนี้ตัวนี้บ่ได้ค่ะ ตัวนี้ผิด
อืม
ตัวนี้จะผ่านค่ะ
อืม
นะคะ เข้าใจเนาะค่ะเนาะ
แม่น เข้าใจแล้วล่ะพี่น้อง FC บัดนี้
เป็นโต๊ดค่ะท่านผู้ชม หาตัวที่ชอบค่ะ มักตัวใดมาใส่ได้ค่ะท่านผู้ชม
อ๋อ มันสองงวดแล้ว มันเดิมมันสองงวดแล้ว แต่ FC บ่ทันหูเมื่อก็มีสินะพี่น้อง
<laughs>
เอ๊ะ ไปจังไหนมาจังไหนว่าสูตรเดี๋ยวสิว่าสินะพี่น้อง FC เขาบอกหลายก็บ่ได้พี่น้องก็
บางครั้งอาจจะบ่อยู่ทั้งคู่หน้า อาจจะไปอยู่คู่ท้าย อันนี้แอดก็บ่รู้คือกันค่ะ
พี่น้องแคปหน้าจอไว้
ค่ะ
แคปหน้าจอไว้ ก่อนหวยออกมันสิมาย้ำให้อีกเทื่อนึงเนาะ
แม่นแม่น
อ๋อพี่น้อง FC ทุกท่านแคปหน้าจอรอไว้
ค่ะ
สินี่
สำหรับงวดนี้ค่ะ
แม่นครับ 2 พฤษภา 2567
ค่ะ
สูตรนี้หลายคนหลายคนรอคอยครับ
แต่ว่าชุดที่แอดใส่สามตัวนี้คือ แอดชอบ ชุดนี้ค่ะ
อ่า
471 ค่ะ
มีหน่อย FC
ท่านใดมีตัวดีก็นี่หยิบจับมาค่ะ
มาใส่แทนตัวนี้กันที
แม่นถ้าบ่เข้าใจก็โทรมาถามได้ค่ะ หรือว่าทักมาใต้คอมเมนต์ ทักมาใต้คอมเมนต์ก็ได้ค่ะ เดี๋ยวแอดเมื่อใดแอดเข้าไปเบิ่งแอดก็จะเข้าไปตอบให้ค่ะท่านผู้ชม
พี่น้อง FC ที่เขาชื่นชอบคลิปนี้
ค่ะ
ขอบคุณพี่น้อง FC ทุกท่านที่เข้ามารับชมตั้งแต่ต้นจนจบครับพี่น้อง FC ทุกท่านเนาะ
อันนี้คือบนอย่างเดียวนะคะ
บนอย่างเดียวไม่เกี่ยวล่าง
บนอย่างเดียวไม่เกี่ยวล่างค่ะ
โชคดีมีชัยครับพี่น้อง FC ทุกท่านฝากกดติดตามฝากกดไลค์ฝากกดแชร์เป็นกำลังใจทางทีมงานครับมันมีอย่างไรนอกจากกำลังใจซึ่งกันและกัน
แม่น แม่นค่ะแม่น
โชคดีมีชัยครับเจอกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้สวัสดีครับ
ค่ะ